สวัสดีครับวันนี้ลุงมาแอบเล่นเกมลูกอีกแล้วใน Roblox อะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบ arena สู้กัน3ต่อ3อ่ะ ลุงเล่นไปแมตช์หนึ่งแล้วเมื่อกี้มันมากอะ ต้องดูเพื่อนด้วยนะนั่น ลุงบวกเลยอะ เสร็จ มาช่วยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนโดนลุม เสร็จ อ๋อ อ๋อเป็นรอบเหรอเราต้องไปเป็นทีมน่ะ ไปตามพี่คนนี้ไปพี่คนนี้น่าจะมีประสบการณ์ ลุงยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลยเออนั่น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  เฮ้ยมาช่วยลุงด้วย อ่า ลุงฆ่าสามตัวเลย โอ้ my gosh เพื่อนจะไม่ทิ้งกันนะเพื่อน เสร็จหนึ่ง เสร็จลุง นะเลย นะ เกมมันมันอยู่นะ แต่ยังไงมาเล่นกับลุงได้นะครับ นี่ แล้วก็พอชนะมา เหมือนกับว่า เขาจะมีฮีโร่ให้เราเนี่ย แล้วเราก็มา กดเอาเนาะ แล้วเขาจะได้ลุงได้ตัว hunter มา ตัวเนี้ย มีอัปเกรด skill ด้วยแต่ต้องใช้เงินน่ะลุงมีเงินนิดเดียวเองอ่ะ อันนี้ทำให้ movement speed ไอจะมีฮีโร่ตามนี้เลยเดี๋ยวลุงได้ตัวนี้มา 4-5 ตัวกำลังจะมีฮีโร่เข้ามาใหม่อีก ลุงเล่นเมื่อกี้มันมากเลย ตายหนึ่ง นี่เราก็จะยึดมีฝั่งละ3คนโอ้โหโอ้โห จรวดด้วยอะพี่ ผมมีแค่ grenade นะครับ โอ้ต้องช่วยเพื่อนด้วยนะ ระวังเพื่อนโดนลุมอ่ะ เสร็จลุง เสร็จลุง โอ้โห วันนี้มีมีดเหรอครับ ต้องยิงตัวดาบของตัวดาบมัน ตายครับ ดาวโอ้ยโอ้ย โอ้ย เล่นของใหญ่อะพี่ เสร็จลุง <coughs> โทษครับ ตัวนี้อึดมากอะ ไปไหนลูก มาดวลกันหน่อย ของผมก็มี launcher ครับ โอ้เจ๊ โอ้โห พี่มีจรวดด้วย แต่ละตัวมันจะมีเหมือนจะมีฮีโร่แต่ละตัว เราต้องไปใช้กุญแจตัวเนี้ย ไปเปิดนะครับ น่าจะเป็นเกมใหม่อ่ะ อันนี้แย่งขโมยเกมลูกเล่น นั่น ขอโทษด้วยครับ เนี่ย เรา จะมี ถ้าเราเข้าเกมใหม่มาก็จะมีกุญแจให้เรามาเปิดตรงนี้คนละ1ดอก อันนี้ลุงได้ตัวนี้มา Hunter ก็ จะมี skill แล้วก็อัปเกรด skill ได้ด้วยนะ เนี่ยแต่แพงอยู่นะ 1,000 ลุงมีอยู่500ไป ยังไงเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใน Roblox นะ โชคดีทุกคน